กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนะครับนะ มาในช่องสังโฆใน X2 ครับทุนวันนี้ครับ92 บาทรอบฝากเข้ามาครับผม รอบที่2นะครับมาดูกันหน่อยจะจบจะเข้าจะมาหรือเปล่าใครที่เพิ่งเข้ามานะฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยครับมาดูดีจะจบแตกดีหรือเปล่าครับโอ้โห สวยงามครับเขียวเลื่อนซ้ายมาช่อง2 100%ครับยัดไป โอเคช่องแรกมาหน่อยยังไม่ติดครับผม ลุยกันต่อครับมา scatter หรือเปล่าไม่เข้าครับผม 41.20 ครับ โอเคค่อยไล่ค่อยไปครับคอนเซปต์ตรงนี้ทุนหลักสิบหลักร้อยนะครับปั้นแต่พันหยุดก็เพียงพอนะครับมา โอ้ยสวยงามครับอย่างนี้ไหลลงมาหน่อยครับโอ้โหวายเชื่อมสวยครับขอเจมาหน่อยช่อง2โอ้โหนิ่งจัดเลย ลุยกันต่อครับเจมาหน่อยครับยังไม่เข้า ครับถ้าในมี step เทคนิคการเล่นดีๆครับแชร์แนะนำกันเข้ามาหน่อยนะหน้าไม่หลังไม่ได้หมดเลยนะครับนะอันไหนน่าสนใจก็เดี๋ยวไปทดสอบทดลองกันนะครับอู้น้ำเงินเข้าอย่างนี้สวยงามครับวายอีกดอกแบบบึ้มบัมซัมเบ้ครับโอ้โหไหลอีกหน่อยเอมาหน่อยช่องแรกถือว่าดีครับอย่างนี้ติดไหมครับผมสวยงามไปดี 192.80 ครับโอ้โห มีลุ้นเจช่องแรกสวยงามวายอีกดอกมาแบบสวยๆครับ475เน้นๆไปดอกนี้โอ้โหเอาเรื่องครับอาจารย์ 435.60 ครับ โอเคครับผมขออนุญาตขยับ bet ไล่ bet ไปเลยนะครับยัดไปครับ bet 10ยังไงดีอะลดมาหน่อยก็ได้ bet 10นะครับ ช่วงแรกๆก็จะเล่นแบบบือบาหน่อยนะ <laughs> ธรรมดานะครับเพราะว่า เรายังมีโอกาสแก้ตัวอยู่นะ limit รอบฝากนะ5-7 รอบนะครับส่วนตัวผมนะสำหรับท่านใดอาจจะฝาก 3-4 รอบก็ได้นะครับ limit bet ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ bet 1ถึง bet 4 bet 4คือสูงสุดก็ ไม่ว่ากันนะผมลุยกันต่อครับขอพี่เขียวมาช่องแรกหน่อยไหมครับจานอุ้ยมาดีครับอย่างนี้ โอ้โหนึกว่าจะติดครับโอ้โห big win ไป204.00 ครับอ่ะ ไปกันต่อลุยกันต่อครับขออนุญาตขยับ bet ขึ้น bet กันเลยครับมา จัดไป bet 10ดูดิจบแตกดีหรือเปล่าครับ <coughs> ขี่มาไหมครับอย่างนี้โอ้โหไม่ติดครับสวยงามขอช่องแรกมาหน่อย สวยแจ่มครับวายอีกดอกแบบบึ้มบัม มีลุ้นไหม ยังไงต่อ scatter จะมาไหมครับจะมาหรือเปล่าโอ้โหเข้าเลยครับจัดมา bet 10ครับ โอ้รอบนี้มาดีถือว่ามาดีแบบโบบาโบบะนะถือว่าใช้ได้เลย จัดมาหน่อยครับ10หมุน เอาเรื่องนะครับเนี่ย8หมุนมา ยังนิ่งอยู่ ลุยกันต่อครับไหลยาวไปครับ ก็เดี๋ยวเดือนหน้านะครับเดี๋ยวมีเกมใหม่ๆเดือนหน้าดิเดี๋ยวมีเกมใหม่มาแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเนาะ แล้วก็จริงๆผมค้าง step การเล่นของเพื่อนๆไว้อยู่คนหนึ่งนะ แต่โอ้เท่าที่อ่านมาน่าจะยากพอสมควรให้ scatter มันเข้ามุมใช่ไหม มุมบนกับมุมล่างนะครับนะโอ้โหโอกาสยากเหมือนกันนะแล้วทำการกดซื้อฟรีนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองดูกันนะ เดี๋ยวผมขอเล่นไล่ bet ปกติกันก่อนแล้วกันเนาะโอ้โหผมลองจริงๆเคยไปลองแล้วรอบนึงโอ้โหอย่างนานเลย ไม่มาสักทีนะ ก็ลุ้นกันหน่อยครับ <coughs> bet 20เงินทุน900ครับยัดไป อุ้ย scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อยครับอย่างงี้จัดมา10หมุนครับผม โอ้โหดูกันยาวๆ900 บาทถึงพันแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเข้า bet 20ซะด้วยแต่ก็ไม่แน่นะบางทีก็ไม่จ่ายก็มีนะ เคยน่าเกลียดสุด bet 20แม่งเงินจ่ายผม4 บาทเพื่อนๆโอ้ยไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ คือบางรอบคือเราตั้งความหวังกับการเข้า bet สูงๆใช่ปะให้มันแตกแบบไม่ต้องเยอะก็ได้อะแบบ ขอแค่แบบ เขาเรียกอะไรให้มันไหลหน่อยอะแต่แบบแตกเป็นหลักหน่วยอย่างเงี้ยมันก็เกินไปนะ เอาฟรีในฟรีครับเนี่ยเหมือนตอนนี้เลย bet 20แตก16โอ้ ฟรีในฟรีโอ้โหไม่ติดครับ1หมุนสุดท้ายครับผมไม่เข้าครับ สวยงามไปดีเลื่อนซ้ายมาหน่อยครับโอ้โหยังไงต่อ หวายเชื่อมสวยครับเจมาหน่อยช่อง3 100%ครับยัดไปครับผมขอพี่เขียวมาโอ้โหนิ่งจัดเลย อีกนิดนึงก็ไม่ให้เนาะ เอามาครับผม bet 20เงินทุน950กว่าบาท60นะ หวังว่าดูว่าจะเข้าจะมาหรือเปล่าจบเป็นที่เรียบร้อยครับอย่างนี้จบแตกพันแล้วครับผมโอ้มาแตกนอกโอ้โหเอาเรื่องครับ 1,300 ครับถือว่าสวยงามไปครับผมทุน92รอบนี้นะครับถือว่าไม่ต้องฝากกันเยอะนะจบที่ 1,341 บาทนะใครชื่นชอบฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย